เขนจะแยกสวัสดีจ้าโอ้ยกินข้าวกันเหรอเนี่ยโอ้ยกินหมูกระทะด้วยเนี่ย ไม่ต้องชวนนะ <laughs> พูดดักคอเลย โอ้ยวันนี้มีปาร์ตี้นะ
ค่ะ
สนุกนะไปถ่ายหมูกระทะหน่อยไป
เออ
แอบดูเลยว่ากินอะไรกัน
อ่ะคุณผู้ชมฮะ
ยั่วผู้ชมหน่อย
ขออนุญาตถ่ายนะครับ
ขออนุญาตถ่ายได้ไหมนะ
โอเค
ดูเป็นไงหมูกระทะโอ้สวัสดีครับ
ทานอะไรกัน
มีปูพรมแดงเลยเนี่ย
ถามจริงฮะอันนี้
ตำรวจใหญ่
ยั่วน้ำลายอาจารย์ชัชชาติหรือเปล่าฮะขณะนี้
น่ากินจังเลย
สักหน่อยไหมคะ
จะหมดไหมเนี่ยหม้อแล้วน่ะ
อ๋อ
กินคนเดียวเลยอ่ะ น่ากินนะเนี่ยมีน้ำจิ้มด้วยนะ
ค่ะ
ฉลองอะไรวันเกิดอย่างเงี้ย อ้าว
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you เอาคุณละคุณผู้ชมฮะและการมาเดินดูน้ำท่วมก็
นักกีฬาฟุตบอลด้วย
อ้าวเหรอดีนะ ตัวสูงเลยเนี่ยอายุเท่าไหร่เนี่ย โอ้ดีครับ นั่นนั่นพ่อนั่นพ่ออ๋อดี
อ่าชนชนหมัดชนหมัดกับลุงแล้ว
อ๋อดีนะพูดพูด เว้นวรรคแท้น่ากลัวเลย
ไอ้ไอ้ไอ้
ชนหมัดกับลุง
มามามาโอเค
อ่าชนหมัดกับลุงชนหมัดกับลุง
เอาละกู
ไปดูไปดูชนหมัด
ยอดมากเลยภาพนี้ต้องขึ้นบ้านเลยนะครับ
อ๋อ
โอ้โหหอมไหมหมูกระทะ ขอบคุณนะครับทานอร่อยๆนะ
เอาละคุณผู้ชมฮะก็
โอ้หอมมาก
เรียบร้อยแวะมาทั้งเขตฮะเอ้า
แม่ก็กินหมูกระทะอยู่เนี่ย
อืม
โอ้มีมือแบบมีกระทะสำรองด้วย
จัดไปสามกระทะแล้วนะฮะ
แล้วก็มาถึงรอยต่อเขตหลักสี่นะคะ
เอ๊ โอเคไปอย่าไปกวนชาวบ้านเขาเลยเราเห็นสภาพแล้วไป